Columbia Pictures Aquaverse แห่งนี้ค่ะ ดิฉันพีชพิมพริมานิมิตเกียรติสกุลรับหน้าที่เป็น ขอบพระคุณไปยังจังหวัดชลบุรี องค์การบริหารส่วน
ซี บี ไอ ศูนย์สาม บีมกัสมาเชื้อหนองไฮ ซี บี ไอ ศูนย์สี่
ซี บี ไอ ศูนย์ห้า ภูจิชนิกา
ซี บี ไอ ศูนย์หก อ้อ ลินดาเลศอัคเรศศิลพันธ์ ซี บี ไอ ศูนย์เจ็ด
ซี บี ไอ ศูนย์แปด มีนพนัสดาตุ้มชอ
ซี บี ไอ ศูนย์เก้า เป็ด ซี บี ไอ ซี บี ไอ หนึ่งห้า เรจิน่า บุษกรขุนจิตค่ะ
ซี บี ไอ หนึ่งแปด หนิง ปัทมา จิตสวัสดิ์ ซี บี ไอ สองศูนย์ การ์ตูน ศิรินยา วัฒนธรรม นาวิน
ซี บี ไอ สองหนึ่ง จีด้า เทพกวีสังออก ซี บี ไอ สองสอง
อลิส อลิชชายาวันดี
ซี บี ไอ สองสาม โนเน เนรานี
And they are twenty-two beautiful ladies of Miss Grand Chonburi twenty twenty-six.
Lovely. I'd like to thank you all for coming here and to, to welcome you all to our theme park.
เชิญแพทย์หญิงสุภัทราเหลือห้าหมื่นบาทค่ะ And Miss D S C เอาละค่ะ สาวก เรศอัครเรศศิรพันธ์ รพัฒน์สัพพอาสา สิริญญาอจิมา หนิง ปัทมา จิตสวัสดิ์ สองสาวงามกับการประกวดรอบชุดว่ายน้ำ Miss Grand ร่วมการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบหก นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามกัน แล้วก็ขอขอบพระคุณสถานที่แห่งนี้กับโคลัมเบียที่เข้าประกวด ยี่สิบสอง สาวงามจาก Miss Grand Chonburi สองพันยี่สิบหก ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ In the name of Miss Grand Chonburi Organization.